Hello everybody ครับอะไรก็ได้ก็เถอะเอาเถอะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็อยู่ในกิจกรรมของแสวงหาความจริงนะครับผมครั้งนี้เรื่องที่สามนะครับ และแน่นอนครับเราก็อยู่กับช่อง PeeJee The Gaming เหมือนเคยนะครับ และกับเกม Genshin Impact อีกครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็รีบไปทำ quest อันนี้กันเลยดีกว่าครับ อ่า พอมาถึงตรงนี้ก็อ่านให้หมดก่อนนะครับผม เนี่ย ตรงนี้ผมก็อ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อ่านจบเรียบร้อยแล้ว แค่นี้แป๊บเดียว โอเคครับ ที่เหลือเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะไม่เอาไอ้พวกนี้นะครับ เราจะตามหาความจริงอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค อันนี้เราก็ไปเล่นกันเลย สถานการณ์ของใบลาในตอนนี้คือใบลาทั้งหมดอยู่ในมือของคนที่ควรได้รับในใบลานะครับผม นี่ครับนี่ก็ให้เรากดตรงอันแรกเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าได้เรียบร้อยนะฮะ ทุกคนเอาใบลาไปกันหมดแล้วใช่ไหม ทุกคนได้หยิบใบลาไปแล้วก็คือกดอันที่สามไปเลยนะครับผมคำตอบคืออันที่สามนะ นี่ทำไมเวลาในกล่องถึงเหลือใบลาอยู่หนึ่งใบล่ะ นั่นก็คือก็เพราะว่าคนที่ได้รับใบลาใบนี้เอากล่องไปด้วยนั่นเองนะครับคำตอบสมเหตุสมผลทุกข้อครับ นี่สำหรับ quest นี้ก็มีแค่นี้เองครับแป๊บเดียวเอง อ่า ตอนนี้เราก็มารับของรางวัลอย่างเดียว โอเค รับเรียบร้อยแล้วครับนี่สำหรับคลิปนี้การแสวงหาความจริงก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปสุดท้ายนะจ๊ะ งั้นก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย ก่อนอื่นขอให้พวกคุณกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ โอเค อันนี้จบแล้วครับ บ๊ายบายจ้า